อุ้ยกระป๋อ
ไหนอุ้ย ใช่หรือเปล่าวะ
อะไร
กระป๋ออุ้ยกระป๋อจอดอยู่ตึกนี้พอดีเลย ตรงนี้มันคือ เอื้ออาทรบางขุนเทียน2ปะ
อันนี้หนึ่งค่ะ
อ้าว
น้องจะไปหนึ่งหรือสองคะ
เขาชื่อเต็มเขาอันนั้นไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ่ะไหนน้องลองบอก
ชื่อเต็มเขาเรียกว่าเอื้ออาทรบางขุนเทียน2
โอเคพี่อยู่เอื้อสองเดี๋ยวน้องต้องออกไปตรงนี้นะ
อ๋อ ทีมงานรีบมุ่งหน้าต่อทันทีปักหมุดบ้านเอื้ออาทรบางขุนเทียน2
อุ้ยกระป๋อ
ไหนอุ้ย ใช่หรือเปล่าวะ
อะไร
กระป๋ออุ้ยกระป๋อจอดอยู่ตึกนี้พอดีเลย เดี๋ยวก่อนกูหาที่จอดก่อน
นี่เต้ยจอดได้หมดเลยจอดแปะ
จริงเหรอ
เออ
เจอเลยกระป๋อ
อะไรนะเมื่อกี้เลขอะไรไปไหน
มีตะกี้เห็นทะเบียนทอผู้เฒ่าด้วยจอดตรงนี้นี่จะเทียบตรงนี้
ไปไหน ไกลมาก
เดี๋ยวก่อนฉันเดี๋ยวก่อน
ไกลมาก
นี่มันจะต้องเข้าตรงนี้ จะเข้าตรงนี้ได้ไหม
ไม่ต้องเข้าได้ไหมเข้าก็ได้เข้าก็ได้
เข้าก็ได้ไป
เข้าได้ไหมอะ
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
เดี๋ยวเพิ่งไปนะ
พี่ขอดูเลขที่ป้ายหน่อยดิ
มันมีทอผู้เฒ่าแต่เหมือนวอแหวนทอผู้เฒ่า
ใช่เหรอ ไม่มัน ป้ายมัน
ตอนนี้ไม่อันเป็นสุขแล้วแล้วก็ให้ขับรถด้วยวันนี้
ตอนนี้ นี่มันมีช่องอันนี้อันนึงเราจอดเข้าอันนี้ดีกว่าเนาะ
อืมจบเลย
เธอกล้องเธอก็บังฉัน
ฉันก็จากถ่าย react เธอเนาะตื่นเต้น
ฉันตื่นเต้นอยู่ ทะเบียนอะไรนะน้อง
3ทอผู้เฒ่าใบไม้
ทอผู้เฒ่าบอใบไม้
ปิดรถด้วยนะคะ
ผัวเขาเนี่ยครอบครองรถกระป๋ออยู่1คัน3ทอผู้เฒ่า เจอจุดตรงจุดตรวจคอกกระเบือ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่
เปิดมองเลย
โอ้ยตื่นเต้นแทบตาย
เฮ้ยอันนี้ขับที่ไหนอ๋อมันไม่มีอันนี้
โอเค มันไม่มีคำว่าตลาดพลู วุฒิอากาศ ใจเต้นหมด
ไปติดเหมือนเดิม
นิติ อกหักจากกระป๊อต้องสงสัย อีเต้ยเดินหน้าต่อไปสอบถามเจ้าหน้าที่นิติบุคคล โชคดีหลังจากเราเล่าเหตุผลการมาเยือน เจ้าหน้าที่ก็ชี้เป้าให้เบาะแสของเราได้ทันที
ห้องลุงมานิด
ลุงมานิดนี่เขา
อ่า
ตึกไหนคะพี่ตึกหนึ่ง
เออแต่ความจริงไปที่ตึกเลยก็ได้นะคะ
ได้ไหม
อ่า
งั้นพี่พาไปได้ไหม
เดี๋ยวเราพาไปก็ได้
ขอบคุณมากครับผม
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคยหลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า